รอให้มันละลายสักนิด
อ่ะอันนี้คืออะไร
วัตถุดิบอันแรกครับลำครับ
ล
ครับลำละเอียด อันนี้ ขี้เกียจไปซื้อจากโรงสีครับ เอาลำตกปลาเนี่ยแหละครับ <laughs> ใช้ได้ครับลำตกปลา
ำอ๋อใช้ได้เนาะ ก็คือเตรียมน้ำเตรียมน้ำอย่างนี้ไปด้วย
อ่าใช่ครับ เดี๋ยวผสมให้มันเข้ากันแล้วก็กรองเอา กรองเอาแต่น้ำมันกากมันเราก็ทิ้ง
มีมาตราส่วนไหมเนี่ยหรือว่ากะเอา
อ่ามาตราส่วนกะประมาณเลยก็ได้ครับลำประมาณ สามช้อนก็ได้ สามถึงห้าช้อน
สามถึงห้าช้อน
อันนี้ หัวอาหารไก่ครับ ไก่เล็ก
อาหารไก่เนาะ
อ่า ประมาณเท่าๆกันครับ ปริมาณ ใส่ไปเลย แล้วก็ปุ๋ยครับ ปุ๋ยยูเรีย แล้วก็ปุ๋ยสูตรเสมอ อันนี้กะเลยครับ วันนี้ลืมมาช้อนมา ประมาณ
ประมาณ
สาม สามถึงห้าช้อน
เหมือนกันใช่ไหม
ครับ
ก็เท่ากัน
เท่ากัน เราอยากให้กลิ่นปุ๋ยหมดเร็วครับ เวลาทำน้ำเขียว
อืม อันนี้กะเอานี่คือฝีมือแล้ว <laughs> อืม
กะเลยครับ อ่า
อันนั้นคือ
อามิครับ อามินี่ประมาณ สอง สองถึงสามช้อนครับ กะกะเอาเลย
ใส่ลงในถังก่อนเลย
ครับ ประมาณนี้เลย รอให้มันละลายสักนิด
คนให้เข้ากันเลยใช่ไหม
ครับ เข้ากันเสร็จครับ กรองเอาแต่น้ำเลยครับ
กองกองเอาแต่น้ำอ๋อผ้ากองก็คือเป็นไอ้ที่ตักปลานี่ก็ได้ใช่ไหม
ที่ตักไรแดงครับตัวนี้
อ๋อที่ตักไรแดงโดยเฉพาะ
ครับละเอียด
มันจะถี่อยู่กันใช่ไหม
ใช่ครับ
ทิ้งเลยไหมกากนะ
ทิ้งเลยก็ได้ครับ หรือใครมีพวกปลาดุกปลาอะไรให้กินก็ได้
อ๋อโอเค
ขั้นตอนต่อไปครับ หัวเชื้ออันนี้พวกนี้ทำไว้แล้ว
อันนี้คือหัวเชื้อใช่ไหม
ครับทำไว้ทำได้แค่ ประมาณสองถึงสามวันครับตัวนี้เขียวแล้ว
หัวเชื้อนี่ก็หมายถึงว่าเราทำแบบนี้
เราขยายใช่ครับ
แล้วมันเป็นน้ำเขียวขึ้นมา
ใช่ครับ
เราก็เก็บไว้เป็นหัวเชื้อต่ออ๋อขยายต่อ
ขยายต่อ
อันนี้ก็ต้องกรองด้วยเหรอหรือ
เดี๋ยว
หรือ
มีเศษด้วย
อ๋อพวกเศษไม้เศษอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ครับ
อ๋อ ใส่เยอะไหม
อืม จะขยายก็ประมาณ ต่อส่วนห้าสิบลิตรก็ประมาณน้ำเขียว สิบ สิบถึงยี่สิบลิตรก็ได้ครับ
อืม
ใส่มันพอเขียวๆพอครับ อันนี้กาวเลย <laughs> แค่นี้พอแล้วครับ
<laughs> อืมไม่เขียวนิดๆก็พอเนาะ
เขียวนิดๆพอแล้วครับ
อ๋อ
สูตรไม่ซ้ำครับ
อ่ะอันนี้คือเรียบร้อยใช่ไหมเนี่ย
ใช่ครับ สูตรไม่ซ้ำจำไม่ได้
<laughs>
<laughs>
เปิดดูคลิปเอา อันนี้เสร็จแล้วใช่ไหมเนี่ย
ครับ เสร็จแล้วครับ เรียบร้อยแล้ว
อันนี้คือเสร็จแล้วนะครับเพื่อนๆอืม
ง่ายๆเรียบๆเนี่ยนะครับ ดูดูผลงาน อันนี้ตักไปแล้วสองรอบ
เดี๋ยวนะ
ตักไปแล้วสองรอบ อันนี้คือให้อาหารเสริมครับ พวกอาหารเสริมลายแดง
อืม ทำไมน้ำไม่เขียวอะตรงเนี้ย
อ่า มันมันกินหมดแล้วครับตัวนี้ มันกินน้ำเขียวหมด
เดี๋ยวนะ อืมเอาเอา
เราเราจะให้เป็นอาหารเสริมแทน
เดี๋ยวถ้าถ้าคือสมมุติว่าเราได้แบบนี้ได้ใช่ไหม
ครับ เราก็ต้องรออีก
เราได้เสร็จ
รอให้มันเขียวอย่างนี้
รอให้เขียวแบบนี้
ใช่ครับ รอให้กลิ่นปุ๋ยหมด กลิ่นแอมโมเนียหมด
รอให้กลิ่นแอมโมเนียหมดแล้วก็เขียวด้วยใช่ไหม
ครับกลิ่น ครับ แล้วก็ถึงจะปล่อยไรแดง กรองเอาแต่น้ำ
นานนานไหมนานไหม
กรองเอาแต่น้ำ อ่า ประมาณ อย่างนี้ใช่ไหมครับ ประมาณ ห้าถึงเจ็ดวันครับ
อื
ถ้ากินปุ๋ย
ม
ปุ๋ยถึงจะหมด
กินปุ๋ยหมดห้าถึงเจ็ดวันมันก็จะเขียวไปด้วยเลยใช่ไหม
ครับ อันนั้นเพิ่งได้สามวัน เขียวปิดเลย
โอ้ก็ก็คือเอาง่ายว่าคือกินปุ๋ยหมดก็คือใช้ได้แล้ว
ครับ
แล้วก็เราก็ปล่อยลายแดงเลย
ครับ ได้ครับ ถ้าใครไม่กรองน้ำเขียว แต่ของผมจะ กรองน้ำเขียวก่อน ก่อนปล่อยไรแดง
กองเอาน้ำเขียว
ครับ กรองพวก บางทีมันจะมีไอ้ตัวอะไร มันมันหนอนเนี่ยครับ
อ๋อ กองเอาแต่น้ำเขียว
<laughs> ครับ บางทียุงไปไข่ใส่ด้วย
อ
กรองแต่น้ำเขียว
ืม แล้วถ้าเกิดว่า ถ้าเกิดตัวไหนเราจะเอาทำหัวเชื้อเราก็แยกไว้ใช่ไหม
ใช่ครับ จะไม่ปล่อยไรแดง
ตัวไหนจะเราปล่อยลายแดงแล้วก็คือปล่อยใส่เลย
ครับ
ก็คือปล่อยแล้วปล่อยเลยใช่ไหม
ปล่อยเลยปล่อยเลย
ครั้งเดียวใช่ไหม
ครั้งเดียวหมดแล้วหมดเลย
อ๋อแบบนี้นี่เอง
นอกจากนั้นก็ให้อาหารเสริม ตัวนี้ครับ
อาหารเสริมนี่หมายถึงว่าหลังจากที่เราปล่อยลายแดงแล้ว
น้ำเขียวหมด หรือว่าเราตักไรแดงไปแล้วรอบหนึ่งสองรอบ
น้ำเขียวมันหมดอ๋อ
อ่า มันยังมีพวกลูกลูกมันอยู่ ไข่มันยังตกอยู่ก็เอาตัวนี้ครับ
อ๋อ
ผสมกับน้ำเขียว อัตราส่วนก็ประมาณน้ำเขียว สิบลิตร น้ำเปล่าอีกสิบลิตรประมาณนี้ครับแล้วก็ตัวนี้ประมาณห้าช้อน
อืม
ผสมเข้าไป
เอาแล้วใส่แต่น้ำเขียวอย่างเดียวไม่ได้
อ่า ไม่ได้ครับ
มันไม่พอใช่ไหม
ไม่พอ
มันต้องมีอาหารด้วย
ครับ ใส่อาหารเสริมไปด้วย
อ๋อนะขอดูอาหารหน่อยอาหารนี่คือ
อ่า สูตรนี้เดี๋ยว
นี่ครับ
เดี๋ยวพิมพ์ทิ้งไว้ให้ครับ
อืมไม่ห่วงใช่ไหมเนี่ยส่วนนี้
ไม่หวงครับไม่หวง
<laughs>
สูตรอาหารเสริม
อ๋อโอเคนี่มีสูตรอาหารเสริมด้วยนะเพื่อนนะ ก็คือมันจะยืดอายุของลายแดงไปอีกแล้วก็ตักได้อีก
อ่า ใช่ครับ
ได้อีกหลายรอบเลย
ได้อยู่ครับ
อืมโอ้เนาะ อ่ะโอเค ก็ ง่ายไหมเพื่อนๆนะผมก็คิดว่าน่าจะง่ายอยู่นะ <laughs> แต่ต้องลองทำดูก่อนเออ
ใช้เวลาอย่างเดียวครับ
ต้องรอใช่ไหม
รออย่างเดียว
แต่ไม่นานเนาะไม่
ไม่นานครับ ไอตัวนี้ก็ตักไปแล้วสามรอบ
อืม
ก็เติมตัวนี้กับน้ำเขียวไปนิดหน่อย
อื
ก็บูมมาอีกแล้ว
ม
เดี๋ยวลองตักให้ดูครับตัวนี้
นี่นะเพื่อนนะ ตักได้เหรอ
ลองตักให้ดู ผมว่าจะ ย้ายบ่ออะไรจะล้างบ่อ
เออ โอ้ย
โอ้อันนี้ตักไปแล้วสามรอบนี่ก็ถือว่า ได้อยู่ครับสำหรับคนไม่มีพื้นที่
อืม เยอะเลย เราเราจะขยายก็คือเราตักตรงนี้ใช่ไหม
ครับ
ตักนี้มาใส่บ่อนี้
บ่อนี้
แล้วเขาก็เติมมาอีก
ครับ แต่ว่าเราต้องมีสเปรย์ไว้ก่อน
อ๋อ
สเปรย์น้ำเขียวไว้ก่อน ทำบ่อน้ำเขียว บ่อ บ่อน้ำเขียวทำอะไรล่ะ
ต้อง ต้องคนไหมเนี่ย
คนครับ พวกนี้คนอยู่ครับ
คนทุกวัน
อ่า คนช่วงแดดจัดๆก็ได้ ถ้าอยากให้ดีก็ เช้า เช้าแล้วก็ช่วงแดดจัดช่วงบ่ายๆ
อืมแล้ว
แต่ส่วนมากคือไปทำงานทำแล้วทิ้งไปเลย ไม่มีใครคน
อืมอันนั้นก็ไม่ได้คนใช่ไหม
ไม่ได้คนครับแต่เขียวแป๊ดเลย
ที่นั่นน่ะ อ๋อ
ถ้าอยากให้เขียวไวก็ทำน้ำน้อยๆนี่แหละครับ
อืม แล้วเขาตายไปไหมเนี่ย
เป็นครับ อายุน่าจะ กี่วันไม่รู้จำไม่ได้
ก็คือเราต้องขยายออกไปเรื่อยๆใช่ไหมเนี่ย
ครับใช่ครับอายุสั้นอยู่ครับพวกนี้
อ๋อถ้าไม่ขยายไว้ก็คือหมดแล้วหมดเลย
อ่า หมดแล้วก็จะเหลือไข่มัน ครับ ลองลองไปซูมดูไอ้ขาวๆนะคือ มันแบกไข่มันอยู่
ไหนไหน
นี่นะครับ ลองซูมดูครับ ขาวๆนี่คือแบกไข่มันนั่น
อ๋อ อ๋ออ๋อเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
มันแบกไข่ลายแดงแบกไข่
เออเพื่อนๆต้องดูด้วยตาเปล่า มองไม่เห็นหรอกเนี่ย
มองไม่ค่อยเห็นครับ
เอาง่ายว่าขาวๆเนี่ยเนาะ
ครับ ขาวๆนี่คือไข่มันด้วย
อื ม ไข่ลายแดง
พวกนี้เริ่มโรยแล้ว
โอ้แต่บ่อนี้นี่เยอะมากเลยเนี่ยยังไม่ได้ตักเลยเนี่ย
ยังครับ ยังไม่ได้ตัด
โอ้ใช่หมดเลยนะเนี่ย
ขยายไว้ครับตัวนี้ขยายไว้ต่อ
โอ้
ขยายไว้ทำพันธุ์ต่อครับพวกนี้
เอาง่ายว่าตอนนี้นี่ปลาไม่อดเลยใช่ไหมเนี่ย
ปลาไม่อดครับตอนนี้ปลาท้องป่องทุกตัว
อืม <laughs> อ่ะ โอเคครับผมขั้นตอนก็ประมาณนี้นะ